เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตโรงงาน Speedwear ที่เราเปิดมาแล้วประมาณปีหนึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชม ด้านหลังของผมนี่ก็จะเป็นทางเข้าก็คือทางเข้าหมู่บ้านเดอะแพนเลยนะ เข้าซอยเดียวกันนะ แต่ว่าไม่ถึงในหมู่บ้านป่ะเดี๋ยวพาเดินไปไป นี่บอกแล้วนะถ้าทางเนี่ยดีมากนะเดี๋ยวเข้ามาในซอยเป็นทาง คอนกรีตเลย แล้วก็มีไฟถึงนะ <laughs> โอ้ไม่ได้เดินแบบนี้นานมากนะเพราะปกติเดินแค่ในโรงงานเนี่ยเฮ้ย เหมือนรู้เลยอ่ะเปิดเก้าโมงปิดหกโมงเย็นเฮ้ยมีเวลาเปิดให้เราด้วยเป็นไงของจริงนะครับนี่บอกเลยนะร้านเราเปิดเก้าโมงแล้วก็ปิดหกโมงเย็นนะครับมีร้านค้าด้วยสำหรับใครที่หิวน้ำหรือหิวเครื่องดื่มเครื่องดื่มก็มีที่นี่เลยร้านป้านะเติมอะไรไหมเอาอะไรอ่ะ ไม่เอ้ยโอ้ยขายขายตอนประมาณบ่ายสามถึงถึงสี่โมงเย็น นี่นี่เข้าบอกเข้ามาสุดปุ๊บนี่เห็นไหมมองข้างหน้านะ เห็นข้างหน้าไหมมองข้างหน้าไหน อ้าวเฮ้ย
โบกโบก
Speedwear
โบกเลยเข้าด้วยเดี๋ยวขี้เกียจเดินเดิน
เฮ้ย เออ <laughs> พี่เกียจเดินไปดีกว่างั้นนะโหเหมือนไกลเลยนู่นนะแต่มึงไม่เดินโอ้โหขอไปหน่อยก็ได้วะ ขอไปด้วยขอไปด้วย เฮ้ยโอ้โหจัดดีครับ โอ้ ขอนั่งหน่อยแล้วกัน
มาพอดีนะ
เออ
จังหวะ
ไปครับ โอ้เดินแป๊บเดียวเนี่ยแม่งเอาเรื่องนะดีนะวันนี้ไม่มีแดด <laughs> นี่พอเข้ามาจากทางหมู่บ้านใช่ป่ะตอนคลิปที่เรามาสร้างแรกๆอ่ะตอนนี้จะเป็นป่าหมดเลยนะตอนเนี้ยไม่ใช่ป่าแล้วนะ นี่ติดติดร้านป้าอันนี้ก็น่าจะกำลังจะสร้างนะที่ถามมาเมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นอีกโรงงานหนึ่งโอ้โห เฮ้ยมันเป็นตึกหมดแล้วนะ อะไรครับเนี่ยหนึ่งหกแปดทับเก้า เจ วี Tech ร้านทำมอไซค์เหรอเนี่ยอืมแล้วอะไรครับเนี่ยหนึ่งหกแปดทับแปด เอ็ม เอ็น Bike ไอ้นี่มันขายบิ๊กไบค์นี่หว่าใช่ไหมเฮ้ยอะไรครับเนี่ยจากรอบที่แล้วที่เรามาเนี่ยแม่งมีแต่ป่าเลยนะเฮ้ย นี่มัน Speedwear นี่ถึงแล้วก็มาถึงแล้วหน้าโรงงาน Speedwear ของเรานี่ด้านหลังเห็นไหม มาเดี๋ยวจะพาไปชมภายในโรงงานกันก่อนดีกว่าว่าข้างในโรงงานตอนนี้กำลังอัปเดตงานอะไรบ้างมา นี่ ที่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งจุดแต่ว่ารอบที่แล้วมีอัปเดตมาแล้วใช่ไหมก็คือตอนนั้นข้างหน้ายังโล่งๆอยู่เนาะตรงนี้ตอนนี้ก็จะมีอัปเดตเป็นเขาเรียกว่าที่ wrap สติกเกอร์นะครับคือ wrap ใส wrap ฟิล์มแล้วก็ทำสีแต่งลายรถก็ทางด้านหน้าได้เลยนะครับนี่อ่าเขาเรียกนี่จุดจุดสกัดจุดสกัดอันนี้ห้ามจอดนะห้ามเข้าบุคคลภายนอกห้ามเข้านะฝั่งนี้ถ้าติดต่องานโน่นโน่นหน้าออฟฟิศเห็นไหมอ่าอันนี้ด้านนู้นนะอันนี้เฉพาะ เขาเรียกอะไรเฉพาะพนักงานอ่ะมาดูนี่พนักงานเปล่า อ๋อใช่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 โอเคเชิญครับเชิญครับอ่ะ นี่โอ้โหถ้าได้ดูจากคลิปที่แล้วคือมันโล่งมากเลยนะข้างในเนี่ย แต่ตอนนี้ก็จะเริ่มแบบว่าโอ้โหอันนี้รถ รถรถพนักงานหรือรถเจ้าของร้านหรือรถลูกค้าหรืออะไรยังไง
เจ้าของร้านนี่แหละ
ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นรถที่ลูกค้ารอมาขึ้นลายแบบกับร้านของเราก็คือเป็นแบบสติกเกอร์นะครับสำหรับสายซิ่งสายแว้นทั้งหลายนี่ ก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกันอีกหนึ่งช่องทางที่ติดสติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์อะไรก็แล้วแต่ก็มาที่นี่ได้เลยจบครบนะครับอันนี้ก็จะเป็นของจัดส่ง นะครับมาข้างใน โอ้โห กำลัง คิว ซี กันใหญ่เลยนี่ เจอแล้ว ใกล้จะฤดูหนาวแล้วใบไม้ผลิใช่ไหมไม่ใช่ต่างประเทศเป็นฤดูหนาวช่วงสิ้นปีแบบนี้ตอนนี้เรามีคอลเลกชันใหม่อะมามาดูมาดูหน่อย มาแวะชมสักครู่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นคอลเลกชันนะตอนนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากนี่ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ นะครับทรงใหม่ของเรานะครับเพราะลูกค้าถามมาเยอะปีที่แล้วมีแต่ hood ปีนี้เลยเพิ่มสเวตเตอร์สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบหมวกที่แบบใส่สบายๆก็จะเป็นแขนยาวกันหนาวมีแขนจ้ำ นี่เห็นไหมแล้วก็ชายจ้ำเหมือนกันผ้าก็เป็นผ้าเกล็ดปลานะครับนี่แบบนี้ นะนี่อันนี้ช่างก็ เย็บอยู่อันนี้ขออนุญาตถ่ายข้างในหน่อยมามา มีเครื่องจักรอะไรอัปเดตบ้าง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับสังเกต จักรอันนี้คือจักรเย็บผ้านะเพื่อนๆรู้จักกันใช่ไหมกว่าจะได้เสื้อมาหนึ่งตัวเนี่ยรู้ไหมว่ามันผ่านจักรมากี่ตัวไม่ต่ำกว่าห้าตัวนะกว่าจะเป็นเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยแต่วันนี้เราไม่ได้สาธิตนะเดี๋ยวเราพามาดูโรงงานมา โอ้ my god นี่สดๆร้อนๆจากเตาอันนี้ เครื่องจักรตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดเลเซอร์นะครับตัดผ้าที่เรารีดมาแล้วนะครับตัดเสร็จปุ๊บก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นี่ ก็จะเป็นอะไรนะครับอะไรของเสื้อแต่ละจุดก็จะมีแขนมีคอมีข้างหน้ามีข้างหลังก็คือ pattern นั่นเองนะครับนี่มาดูใกล้ๆเป็นยังไงอันนี้ก็คือ ฝั่งซ้ายนะครับวันนี้จะคอเว้าๆลงนี้ก็จะเป็นข้างหน้านะครับส่วน ฝั่งขวาตรงนู้นเลย top garage เห็นไหมอันนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นด้านหลัง อ่าอันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ของเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยดูเนี่ยมันซับซ้อนมากเลยนะ กว่าจะได้เสื้อหนึ่งตัวต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง นี่มาดูอีกหนึ่งโอ้โหสีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่มาดูอีกหนึ่งขั้นตอนอันนี้แอบแอบแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นห้องรีดร้อนนะครับก็คือห้องนี้นะครับไว้รีดงานสำหรับ งานที่เราจะลงสู่ผ้าที่เราตัดเมื่อกี้เครื่องเมื่อกี้เห็นไหมอ่าตัวนี้ก็จะรีดลงความร้อนบอกเลยนะความร้อนนู่น เยอะมากความร้อนประมาณสองร้อยกว่าองศานะครับเพื่อนๆตรงเนี้ยอากาศร้อนมากนะบอกเลยแต่ว่าเรามีระบบเขาเรียกดูดอากาศนี่ ถูกต้องตามหลักอนามัยนะครับของเทศบาลอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวตรงนี้เราปลอดภัยแน่นอนนะครับเพื่อนๆทีมงานก็สามารถอยู่ในนี้ได้อย่างสบายๆนะครับนี่พอรีดแล้วนี่เห็นไหมตัวนี้ผ้าเป็นผ้าสีขาวนะเห็นปะ ขาวๆผ้าขาวนะพอรีดออกมาแล้วจะเป็นสีข้างล่างเห็นไหม อ๋อเป็นไงเฟี้ยวเวล่ะอ่าเฟี้ยวหมดเยอะนะบอกก่อน อ่าก็จะประมาณนี้นี่แอบเห็นของเรามีเขาเรียกว่าเป็นชาร์ตสี เวลา ลูกค้าสั่งมาหรือมันจะมีเบอร์สีเวลานำใบสั่งงานเรานะครับเราก็จะมีชาร์ตสีว่าเฮ้ยตัวเนี้ยคือสีอะไร number อะไรของเราก็จะมีชาร์ตสีแล้วก็เวลารีดเราก็จะเทียบ เขาเรียกว่าความเป็น standard ความเป็นพรีเมียมของ Speedwear มีแน่นอนนะครับคุณภาพเราต้องมาก่อนอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงไหนต่อตรงนี้ก็จะเป็นห้องรีดนะครับทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวจะไปข้างบนใช่ไหมไปเดี๋ยวไปข้างบนกันมาเดี๋ยวพามาดูออฟฟิศกันสักนิด ตรงนี้ถ้าใครมาติดต่ออย่าเข้าไปนะบอกเลยว่าเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเปล่าๆมาดูข้างในกันดีกว่านี่ เขาบอกให้ผลักนะอย่าไปดึงนะอย่าไปดึงนะผลักผลักผลักนี่ มาโอ้ ออฟฟิศเล็กๆของเรา อ่าเนี่ยก็จะมีเป็นโชว์รูมเขาเรียกว่าโชว์ตัวงานสินค้าของเราแล้วกันก็จะเป็นเสื้อสำเร็จที่เรามีแต่ละคอลเลคชันไม่ว่าจะเป็นเสื้อ oversize เสื้อสกรีนอะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะมีอยู่ที่ราวฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับหรือตัวอย่างตัวเนื้อผ้าของเราก็จะมีให้ให้เลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากผลิตแบรนด์แล้วก็ผลิตตัวเสื้อที่อยากเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับก็มีให้เลือกหลายไซส์หลายสไตล์แล้วก็หลายเขาเรียกหลายลุคแล้วกันอยากได้แบบไหนก็เราจัดให้ได้หมดอ่ะเดี๋ยวแวะมาดูตรงนี้หน่อยสินค้าที่เปิดตัวตัวใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มกันรอยนะครับเรือนใหม่ที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ภายในสิบวินาทีถ้าไม่เชื่อต้องลองมีมีจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับแล้วก็นี่ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นตัวอย่างที่งานที่เราผลิตให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าของเราส่วนใหญ่จะเป็นต้องบอกว่าเป็น โอ อี เอ็ม เนาะที่เป็นงานผลิตของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าส่งเสริมการขายต่างๆหรือแพคเกจจิ้งนะครับพวกนี้นะครับเราก็เป็นหลังบ้านแล้วก็เป็นโรงงานผลิตให้หลายๆแบรนด์อยู่นะครับแล้วก็โดยช่างกราฟิก
ผู้ทำงานนาน
มืออาชีพทำงานไม่เที่ยงไม่ทำนะครับแล้วก็ถ้าไม่เย็นก็ไม่ได้นะครับต้องเย็นๆได้เท่านั้นเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของงานสกรีนกันบ้างข้างบนไปตามผมมาเพื่อนๆนี่ถ้าจะผ่านข้างในก็จะเป็นในโซนของงานสติกเกอร์นะตรงนี้นิดหน่อย นะครับตอนนี้ก็กำลัง run งานอยู่ปะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับข้างบนจะเป็นในส่วนของงานสกรีนอย่างที่บอกนะครับตอนนี้ก็กำลังงานกำลัง run งานของใครอยู่ โอ้กำลังปาดงานเลยนี่มามา ก็ รกหน่อยนะเพราะว่าพื้นที่ทำงานจริงๆเพราะว่าตอนนี้ย้ายมาแค่หนึ่งปีใช่ไหมแต่ว่าพื้นที่บอกเลยครับว่า แน่นแน่นแล้ว อันนี้นะครับในส่วนตรงฝั่งของซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสต็อกผ้านะครับบางส่วนที่เราได้สต็อกไว้รอลูกค้านะครับอ่ะในส่วนของตรงที่โต๊ะตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะสำหรับวางงานแล้วก็จัดผ้าแล้วก็เตรียมผ้าเพื่อ ที่จะรอสกรีนสกรีนไปได้เยอะแล้วนะชุดนี้เป็นเขาเรียกว่าได้ข่าวว่าเป็น limited ด้วยนะครับของลูกค้านี่ก็จะเป็นของอะไร Silver เอส ไนน์ นะครับตอนนี้ก็จะประมาณเกือบเกือบห้าร้อยตัวแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทยอยรันแล้วนี่มาดูในส่วนของงานสกรีนของเราตอนนี้สกรีนเป็นยังไงแล้วก็สีคมชัดไหมแล้วก็เขาเรียกว่ามาดูวิธีการสกรีนด้วยดีกว่าว่าของเราสกรีนยังไงของเราตัวเนี้ยจะเป็นงานสกรีนที่ใช้บล็อกนะแล้วก็สีที่ใช้เนี่ยจะเป็นสีพลาสติกซอลนะครับก็คือหรือสีพลาสติกนั่นเองสีพลาสติกคืออะไรนะครับสีพลาสติกก็คือเป็นสีที่เขาเรียกว่าสกรีนลงเนื้อผ้าเนี่ยแล้วต้องใช้ความร้อนนะครับผมบอกกันนะต้องใช้ความร้อนอบ นะเพื่อที่จะให้สีเนี่ยมันแห้งถ้าไม่โดนความร้อนมันจะไม่แห้งนะบอกเลยนะว่าถ้าเราสกรีนเสร็จปุ๊บเนี่ยเอามือไปจับเนี่ยรอยมือเลยนะบอกเลยแล้วก็ต้องใช้ความร้อนในการอบเพื่อที่ให้สีตัวเนี้ยมันสุกหรือว่าสีที่มันแห้งนะครับตัวนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราใช้ประจำกับลูกค้า เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าข้อดีของ สีพลาสติกหรือสีพลาสติกซอลเนี่ยก็คือตัวเล็กๆหรือตัวเขาเรียกว่าจิ๋วๆขนาดไหนเนี่ยก็สามารถสกรีนได้หมดนะเนี่ยมาดูรายละเอียดเห็นไหมดูข้างล่างนะ เนี่ยอันนี้คือยังสกรีนไม่เสร็จนะเนี่ยโคตรจิ๋วเป็นมิลนะหน่วยเป็นมิลนะ เนี่ย เราสามารถสกรีนได้เนี่ยข้อดีของ สีพลาสติกซอลนะครับก็คือเล็กแค่ไหนจัดการได้หมดนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยสีอย่างที่บอกถ้าไม่โดนความร้อนมันจะไม่แห้งเนี่ยเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยอย่างอย่างในตัวที่เก็บบล็อกเราเนี่ยเนี่ยเราทิ้งไว้สามเดือนห้าเดือนปีหนึ่งตรงเนี้ย ก็ไม่แห้งนะ <laughs> บอกเลยจับเมื่อไหร่เลอะเมื่อนั้นทั้งหมดของเราตัวนี้แป้นสกรีน ก็กี่ตัวตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามสิบกำลังการผลิตของเรานะครับบอกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถผลิตเสื้อนะครับเห็นแป้นแค่เนี้ยยี่สิบ สามสิบบล็อกเนี่ย เราสามารถผลิตเสื้อได้ประมาณวันละห้าร้อย ตัวต่อวันนะบอกเลยเพราะว่าเรามีทีมงานมืออาชีพที่คอยปาดเนี่ยบอกเลยว่าปาดแล้วไม่รู้สึกเหนื่อย แม่งเงี้ยเนี่ย
นอนละเมอ
<laughs> ไม่นอนละเมอ
ปากกันนอนละเมอเลย
พอนอนไปปุ๊บแม่งละเมออย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมกะลา <laughs> กะลาบอกไม่ถามกูเลย <laughs> นี่พิถีพิถันทุกตัวอยู่แล้ว อันนี้ประมาณวันที่ยี่สิบกว่ามีเวลาให้เราทำประมาณกี่ตัวนะ ห้าร้อยตัวประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์อ่ะก็ต้องรีบปาดนี่ไง <laughs> ต้องรีบปาดเพราะว่าลูกค้ารู้สึกรู้สึกว่าเนี่ย จะเป็นสีขาวกับสีดำตอนนี้สีดำเราลงไปแล้ว แล้วก็จะเหลือสีขาว อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่นี่มาดูตัวงานจริงที่บอกว่าเล็กขนาดไหนแล้วมันพิมพ์ได้ ได้เล็กจิ๋วแค่ไหนที่เมื่อกี้ที่ยังมองไม่เห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงตรงแสงนะนี่ เนี่ยเป็นไงมองเห็นปะ อ่านออกไหม แทบจะไม่ออกแล้วนะ แต่เราเอาอยู่เป็นไง
เลนส์โฟกัสยังไม่เข้าเลย
เออเอาดิหน่วยมิลน่ะหน่วยมิลเนี่ยเนี่ยอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเห็นไหม เนี่ย
อ่าอันนี้อันนี้ชัดเจนหน่อย
เอออันนี้เห็นนะ อันนี้ยังผมก็ถือว่าเล็กแล้วนะอันเนี้ยเล็กกว่า
เนี่ยตัว อันเนี้ยตัวพ่อมดของแท้
เนี่ยคือถ้าแบบถ้าคนสายตาไม่ดีถือว่าบล็อกเบอร์นะแต่ดูของเรานะชัดนะ ถ้าดูจากแบบสายตานะคือชัดแจ๋วนะเนี่ย performance เนี่ย engine oil เนี่ยถูกไหม เอออ่านออกนะ นี่บอกเลยเล็กแค่ไหนเอาอยู่บอกแล้วข้อดีข้อดีของของสีสกรีนของเรานะก็คือระบบที่เป็น Plastisol เนี่ย บอกเลยว่าดีมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการรายละเอียดเยอะๆเทคนิคเนี่ยคุ้มที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยจริงๆมีหลายเทคนิคมากเลยนะก็จะมีตั้งแต่ ดี ที เอฟ อ่า ดี ที เอฟ ก็จะเป็นงานพิมพ์ลงฟิล์มแล้วก็มารีดนะครับสำหรับคนที่ทำจำนวนน้อยๆนะครับก็คือหนึ่งตัวก็สามารถทำได้อ่าแล้วก็ถ้าเป็นเทคนิคในการปาดบล็อกก็จะมีนี่แหละก็คือ Plastisol นะครับสองก็จะเป็นสกรีนยางสียางสียางก็คือเป็นเทคนิคสกรีนแบบคล้ายๆกันแต่ว่าบล็อกเนี่ยมันจะแห้งเราต้องปาดเร็วหน่อยแล้วก็ใช้ไดร์เป่านิดนึงเพื่อให้ที่ตัวสีหรือตัวงานให้มันแห้งนะครับอันที่สามก็จะเป็นงานสกรีน discharge อ่างานสกรีน discharge ก็เดี๋ยวจะไปพาไปดูตัวอย่างในห้องโชว์รูมอีกทีหนึ่งนะครับงาน discharge ก็คือเป็นงานสกรีนที่เขาเรียกว่ากัดสีเข้ามาในตัวเนื้อผ้าเลยนะครับมันจะทำให้เราไม่รู้สึกร้อนแต่ว่าถ้าเป็นสกรีนพลาสติกอย่างเงี้ยมันก็จะมี texture ที่ลอยออกมานะครับมันจะมีความร้อนซึ่งอากาศเนี่ยไม่สามารถระบายเข้าไปได้นอกจากพื้นที่ที่ไม่โดนสกรีนอ่าอันนี้คือข้อเสียของสกรีนตัวนี้นะอ่าจะต่างกับตัว discharge ที่เมื่อกี้ที่แบบแบบว่าระบายอากาศเข้าไปได้หมดเลยแต่ว่าสีพวกนั้นอ่ะจะไม่สดเท่าตัวสกรีนแบบนี้อ่าก็จะประมาณนี้อันนี้เทคนิคคร่าวๆนะสำหรับโรงงานเราจะสกรีนแบบไหนบ้างนะครับตอนนี้ก็ใกล้ละใกล้จะน็อกแล้วช่างกู <laughs> อ่ะต่อไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในออฟฟิศใช่ไหมออฟฟิศตัดต่อกับสต็อกนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูไปเข้ามาอีกในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของสตูแล้วก็สต็อกอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนโอ้โหเหมือนแม่งอยู่คนละโลกเลย <laughs> เมื่อกี้เหมือนอยู่แบบทำแบบ
ซาร่า
ซาร่าคือแบบ ร้อนมากเพราะว่าตรงเมื่อกี้ก็คือมันต้องใช้ไฟใช้ความร้อนถูกไหมอ่าตรงนั้นแล้วก็ข้างในอันเนี้ยก็จะเป็นห้องสตูแล้วก็สตูตรงไหนบ้างอ่ะก็จะมีมุมนี้นะครับที่เรา set up เวลาถ่ายถ่ายแบบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบมุมรอบๆประมาณฝั่งนี้นะครับที่เรา set up กันประจำเนาะถูกไหมแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นที่เขาเรียกว่า background ฉากขาวก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับพื้นที่ที่เราไว้สำหรับถ่ายแบบแล้วก็ถ่ายคลิปต่างๆก็จะประมาณอยู่โซนนี้ถ้าใครได้ติดตามเราตั้งแต่แรกๆตั้งแต่สร้างโรงงานถูกไหมบอกเลยว่าโคตรกว้างแต่ตอนเนี้ยแม่งแคบไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสต็อกกันบ้างเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมว่า Speedwear สต็อกเสื้อผ้าที่ไหนแล้วก็มิดชิดไหม ปลอดแมลงไหมแล้วก็เรื่องความสะอาดเป็นยังไงบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆสต็อกของเราเนี่ย สะอาดแน่นอนแล้วก็ปลอดฝุ่นอย่างแน่นอนและที่สำคัญดู เราเปิดแอร์เกือบจะทุกวันนะ เห็นไหมอ่าเสื้อของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวแทบจะไม่ได้โดนอากาศร้อนเลยนอกจากวันหยุดถูกไหมที่เราไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวพามาดูสต็อกกันบ้างอันนี้สต็อกคร่าวๆนะเพราะว่าตอนนี้ก็บอกเลยนะว่าพร่องแล้วก็เติมสต็อกไม่ทันบางตัวนะต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของความแม่นยำในการเช็คสต็อกไม่ต้องกลัวของเราเป็นระบบหลังบ้านที่เขาเรียกว่าแม่นยำอย่างแน่นอนนะครับตรงอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวของถ้ารุ่นไหนที่หมดหรือไม่พอก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามก็ได้เลยว่ารุ่นนี้มีเติมของไหมรุ่นนี้ยังมีจำหน่ายอยู่ไหมนะครับเพราะว่าถ้าบางรุ่นที่เขาเรียกว่าลูกค้า request มาเยอะๆนะครับเราก็จะเป็นเขาเรียกว่า restock ใช่ไหมหรือว่าผลิตเพิ่มเป็นบางคอลเลกชันนะเพราะว่าเราต้องบอกก่อนตามกระแสของลูกค้าด้วยแล้วก็ถ้าลูกค้าชอบเราก็จัดให้อยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูกับความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูนี่นี่ด้านหน้าออฟฟิศเราตอนนี้ไม่เคยแทบจะไม่เคยได้ได้เห็นแสงเลยนะไอไอคนข้างในไอคนที่มันทำทำเนี่ยไม่เคยได้เปิดเลยนะเออแล้วผมก็ไม่เคยเห็นแล้วด้วยเนี่ยโอ้โหมาเดี๋ยวพามาดูนะ เปลี่ยน feel หน่อยดิ นี่โหจากเมื่อก่อนที่โล่งๆนะเห็นวิวหมดอันนี้ก็จะเป็นห้องหลังคามุม wrap นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนจอดรถลูกค้าแล้วก็จอดรถทีมงานของเราโน่นตอนนี้ก็ลามยันข้างนอกนู่นแล้วนู่นถนนนู่นแหละ <laughs> ตอนนี้ปกติเนี่ยก็คือถ้าย้ายตั้งแต่แรกๆนะบอกเลยนะของเราจะจอดข้างหน้าเนี่ยจะไม่มีเกินออกไปทางนู้นเลยแต่หลังจากนั้นประมาณครึ่งปีอะโน่นไปทางนู้นละเพราะว่า
ประมาณนั้นประมาณนั้นครึ่งปี
รู้สึกว่าของมันมาจากไหนไม่รู้อะเยอะมากแล้วก็ขอบคุณลูกค้าแล้วกันเนาะเพราะว่าของเรามีทำหลายอย่างที่บอกก็คือไม่ว่าจะเป็นผลิตเสื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์แล้วก็ wrap ที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อช่วงต้นปีก็เป็น wrap แล้วก็กระแสลูกค้าตอบรับดีมากดูอ่ะเดินเดินเข้ามาซอกนี่เดินเข้ามาเดินเข้ามา <laughs> ลึกลับใช่ไหม <laughs> นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของ กราฟิกมือดีนะครับตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นถ่ายสินค้าบางตัวที่ ชิ้นเล็กๆก็ทำไว้ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคอลเลกชัน อย่างที่บอก คอลเลกชันที่เราขายประจำนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่เดี๋ยวแวะพามาดูหมวกของเราหมวกบางรุ่นก็หมดไปแล้วนะนี่ใช่ไหมเพราะว่าเยอะเยอะเยอะคอลเลกชันหมวกของเราแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่ายังไม่มีทำเพิ่มนะแต่มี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 รังสรรค์ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ออกคอลเลกชันใหม่เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ว่าง <laughs> นี่ก็จะมีคอลเลคชันเยอะนะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นหมวกที่เราเพิ่งซื้อลูกค้ามาที่เราได้ร่วมงานกับของ Hardcore Japan อันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เขาเรียกแลกเปลี่ยนสนับสนุนกันนะครับ ตรงนี้นี่ แล้วก็ที่สำคัญนี่นี่มาดู ตัวนี้นี่นี่นี่ งานปักตัวเนี้ย คอลเลคชันแรก ๆ ที่ใครได้เห็นนะ ตอนนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วนะ เป็นปักโฟมนูนนะ เนี่ยโคตรสวยแล้วก็ลูกค้าตอบรับดีมากนะครับ ตัวนี้รู้สึกทำมาประมาณ ไม่ถึงพัน ตอนนี้ได้ประมาณห้าหกร้อยใบ ไม่มีแล้ว ไม่มีจำหน่ายแล้วด้วย แล้วก็ของเราก็ไม่มีจะโชว์แล้วด้วย <laughs> บอกเลย
เหลืออยู่ใบเดียว
เออเหลืออยู่ใบเดียว ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโชว์หมวก นะครับ อ่ะแล้วก็จะมาดูงาน discharge กันหน่อยที่เราค้างตั้งแต่โต๊ะสกรีนใช่ไหมว่างาน discharge เป็นยังไงนี่ feel อันนี้ก็จะเป็นแบบ overprint นะครับสกรีนโต๊ะใหญ่ งาน discharge อย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมอ่าตัวงานสกรีนเนี่ยมันจะจมเข้าเป็นตัวเนื้อผ้าเห็นไหมมันจะเห็นรอยเนื้อผ้าเลย มันจะไม่มีความหนาของหมึกสกรีนอ่าตัวนี้มันจะเขาเรียกว่าอากาศมันจะ flow เข้าไปข้างในเลยเนี่ยมันจะเห็นหมดเลยเห็นไหมจับแล้วมันจะนุ่ม นุ่มมือนะครับนี่ ก็จะสามารถแบบหยิบอะไรได้หมดเลยนะครับ ตัวเนี้ยข้อดีของมันเลยนะ บอกเลยนะว่าคนที่รีดผ้านะครับ ตัวเนี้ยสามารถรีดทับไปได้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับอ่าตัวนี้นะไม่ต้องกลัว แล้วก็ข้อเสียของมันเนี่ยคือสีของตัวงานสกรีนเนี่ยมันจะ drop ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ของ p a t i s o นะครับจะไม่ซีดนะครับจะสดสีจะสดกว่าตัว discharge สังเกตง่ายๆนะสำหรับคนที่เล่นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเสื้อสกรีนเขาจะรู้อยู่แล้วถ้าเป็นกลุ่มเสื้อวินเทจก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าถ้าเป็นงาน discharge เนี่ยคืองานจะสีจมไปในตัวเนื้อผ้านะครับตัวนี้ข้อดีของมันก็คือใส่แล้วจะไม่ค่อยร้อน แต่ข้อเสียของมันอาจจะแบบว่าวินเทจนิดนึงก็คือใส่แล้ว feel ก็จะตัวสีก็จะ drop ไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็นงาน discharge แบบนี้ที่งานของเราผลิตเป็นคอลเลคชันของเราเองตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นงานสกรีนที่ลูกค้าสั่งให้เราผลิตให้นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดเลย อยากได้เทคนิคแบบไหนก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับของเรามีเกือบจะทุกเทคนิคนะบอกเลยว่าไม่ทุกเทคนิคแต่ว่าเกือบนะครับก็สนใจก็ลองพิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ